เพิ่นประจำนะครับอยู่ได้สะดวกนะ งานไปแสดงทุกทุกสะดวก อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะ จริงจริงจริงชูงวงด้วยสามชาสามชายกขาด้วย ยกขาเลยจริงจริง
เอาเน้น เน้นไหวไหมต้องสะพายบาทรอๆเนี่ย
จริงจริง จริงจริง จริงจริงอ่านั่งนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงเลยพอเบิ่ง action เบิ่งนั่งลง
โอ
นั่งลงยกขาด้วย ยกขาด้วยลูกยกขาด้วยเออ
้
action ไป ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
โอ้อุ้ยโทษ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 
ไป เอานิ่ง
ต้องถวายบาทไหม เอาสักหน่อยไหม
เออ
นะ
นี่นะ
เอาก็จะสับ
เอานิ่ง
เออ
อะไรเน้นป่ะเน้น
เอาเอาถอย
ลุงเนนไปยืนลูกลุงเนนไปยืนกันนโมลูก
เดี๋ยว ถอยนั่งลงนั่งลงเดี๋ยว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 พี่เน่นเดี๋ยวน้องเน่นเดี๋ยวนอนลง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 
ถอยหลังก่อนถอยถอยถอยจากช้างก่อนถอยจากช้างก่อน
นอนลงนอนลงเออ เน่นเดี๋ยวเอาจับกล้องแล้วเออจับกล้องไว้ฮะนี่
อ่ะเน้นเน้นลูกลูกเน้นเข้ามาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปยังพี่เน่นเนี่ยมันกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยกล้องก็ต้องเออคนนอนเดือดไม่ได้
นั่นเลยเมื่อไหร่
เอ อเป็นบารมีพี่เน่นเอาจะนอนจะนอนจะนอนจะติดตัวใส่พี่เน่น เอานิ่งเอา อ่า
โอเค
เอาเอาเอาลอยลุกขึ้น
ฮัลโหลครับ โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ตามลงนี้ดิ
เดี๋ยวเอาเอานโมออกไปก่อนครับนโมเดี๋ยวขอถ่ายเดียวนะเอาเอานโมออกก่อนครับ
เอา
นั่งนั่งนั่งทับอีกข้างหนึ่งค่ะ
ยกดียกดีดิ
โอเค โอเค
เดี๋ยวได้ไหมยกยกสูงเออ
เอานะ
เอานี่เข้า
อ่อนอ่อน
ลุงเนนมองมองกล้องลุงเนนมองกล้อง
ไม่ขี้หน้าอยู่ฮะ ไหนไหน ฮะ
จับเลยจับไว้จับไว้ลูกจับไว้ไม่ต้องปล่อย
เอา มาดีดีมือ แม่แม่ แม่ เป็นยังไงเกือบน่ะทุย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวีวีวิดีโอทีนึงขอวิดีโออ่ะ
มา
อ่ะ ลุงเนนมองกล้องลูก
ไปดีดี นี่หอมปะนั่น
โอเค
ไปดีดีปะ แม่
เอาลงลงครับลง
ติดติดติด
โอเคครับเสร็จโอเคแล้วครับ
มีน้ำอะไรล้างไหม
นี่นี่เดี๋ยวไปล้าง
ตาเออ
นี่
บ้าน
อ่าบวชสามเณรชีวินนะครับ แห่ช้าง วัดพระโตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เดี๋ยวข้างหน้า
ประจำจังหวัด เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็เข้าไปดู
อ๋อเดี๋ยวจะส่งถ่าย
ไปไหนลูก อย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้างก็เดี๋ยวเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้างครับ
เรียบร้อยแล้วเสร็จภารกิจเรียบร้อย กลับไปบ้านก่อนไหม
กลับไป กลับไปบ้านก่อน
เอา
ไม่พี่ไปเอารถมาแล้วพี่กลับเลยก็ได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินเดินเดินอยู่
ถ่ายมาเลยครับบนสูงบนสูง action ดี
อ่ะหนูมองกล้อง
บนสูง action ดีเข้ามาใกล้เลยครับ
อ่ะหนูก็ไม่ต้องมองป้ามองเอง
เอามองกล้องมองกล้องมองกล้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเน้นไม่ไม่ถ่ายเดียวครับไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นมีควันถ่ายยืนยืนถ่ายนี้เฉย
เอาแกก็กลับบ้านเหรอ
เดี๋ยวตอนอยู่วัด ครับแต่ว่า
ตัวช้าง
อะไรเนี่ยจะพาไป พี่ยังไม่กลัวเลยพี่เนี่ยยังไม่กลัวเลย
กลัวอยู่ ตัวเล็กกลัวอยู่
เป็นบุญของหนูนะหนูที่เจอพี่เจอคุณลุงช้างงาสวยมากเลยหนูก็สองขวบ
เดี๋ยวขอถ่ายยืนเดี๋ยวครับ
ทำท่าใหม่เลยก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ๊ะ ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับกันด้วย ครับครับ ขอบคุณครับ
ยืนยืน ถ่ายถ่ายเดี๋ยวยืนล่าง ยืนยืน
โดนดี
ยืนคู่กับควานเลยยืนไม่ต้องขึ้นแล้วไม่ต้องขึ้นยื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 นอย่างนี้นะยืนถ่ายกับควานช้างไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ๆมองกล้องบนสูงบนสูง
อย่างนี้
บนบนดีๆถอยหมุนไปแม็ก
ครับไม่ต้องขึ้นแล้ว
ดี
โอ้ ว่าง แอ็กแอ็ก
โอเคแล้วครับโอเคโอเคพอครับ
ถ่ายหนึ่งได้สอง
ให้ สองพันแล้วก็เดี๋ยวโอนให้ แปดพัน ต้องโอนบัญชีหรือว่าโอนรวม
การงาน ไป
เลขเป็นเป็น บัญชีอะไร เลขเลข สอง